ตอนที่ 13 นกขี้หึง กว่าที่ปิงปิงจะง้องอนเจ้าตัวเล็กให้ลงมาจากคานได้ ก็ใช้เวลาไปพักใหญ่ ทั้งสองถึงได้คุยเรื่องสำคัญ เสี่ยวเฮ้ยได้ผลึกขึ้นมาแล้วหรือ แล้วผู้ใดเป็นคนช่วยข้า ข้ากับเสี่ยวเฮ้ยเป็นคนไปช่วยเจ้า ที่เจ้าไม่ตายก็เพราะเชื่อมวิญญาณกับอาวุธแห่งโชคชะตาที่มีพลังสูงส่ง เลยช่วยรักษาร่างกายของเจ้าเอาไว้ได้ เวลานี้เสี่ยวเฮ้ยไม่ใช่กระบี่อัปรักษ์อีกต่อไปแล้ว แล้วคนชั่วพวกนั้นเล่า ตอนนี้พวกมันกำลังถูกทรมานอยู่ในป่าหลังเขา ข้าเก็บพวกมันเอาไว้ให้เจ้าจัดการ ปิงปิงได้ยินเช่นนั้น ใบหน้าก็เผยความเครียดแค้น ใช้ชีวิตมาสองชาติ ถูกกลั่นแกล้งรังแกมาก็มาก ยังไม่เคยรู้สึกแค้นใจเท่านี้มาก่อน ดี ข้าอยากเห็นพวกมันทรมานด้วยตาตัวเอง ว่าแต่ศิษย์จากหุบเขาฟ้าร่วงเป็นอย่างไรบ้าง พวกเขาปลอดภัยดีทุกคน เวลานี้พักอยู่ในจวน ฉุยฉุยเป็นคนดูแล เสี่ยวไปต่อไป ตาก็เอาแต่จับจ้องไปยังร่องอกที่โผล่พ้นคอเสื้อไปด้วย จนเกิดอาการหมั่นเคี้ยว ต้องทิ้งตัวลงจากบ่าของปิงปิง ขุดหัวเข้าไปใต้ร่องนั้นอย่างรวดเร็ว เสี่ยวไปเป็นอะไรไหม ปิงปิงคิดไม่ถึงว่าคุยกันอยู่ดีๆ เจ้าตัวน้อยจะหล่นเข้าไปในทรวงอก จึงตกใจนึกว่าเจ้าตัวเล็กเป็นอะไร ข้าไม่เป็นอะไร คุยกันต่อเถิด เสี่ยวไปตอบกับเสียงอู้อี้ ปิงปิงถึงได้วางใจ แล้วผู้คนในลานประลองเล่า ไม่รู้สิ ข้ากับเสี่ยวเฮ้ยชิงผลึกมาได้ ก็รีบหนีมาทันที ไม่ได้ย้อนกลับไปดู อ๋อ ปิงปิงไม่ได้เอะใจในคำบอกเล่าของเสี่ยวไป เพราะคนเหล่านั้นก็ไม่ได้มีความดีอะไรกับนาง จะเป็นจะตายอย่างไร ก็สุดแล้วแต่เวรกรรมของแต่ละคน พอเข้าใจเรื่องทั้งหมด ปิงปิงก็ลุกขึ้นเตรียมจะอาบน้ำแต่งตัว เพื่อออกไปพบบรรดาศิษย์หุบเขาฟ้าร่วง พวกเราไปอาบน้ำกันเถิด ข้าอยากออกไปข้างนอกแล้ว ดีดี ไปไป ความจริงก็แค่ท่านจอมมารชอบให้ปิงปิงเอาอกเอาใจด้วยการนวดเนื้อนวดตัวให้ก็แค่นั้นเอง หลังจากแต่งตัวเสร็จด้วยความเคยชิน ดวงตาคู่งามจึงมองหากระบี่ของตัวเอง เสี่ยวเฮ้ยไปไหน เสี่ยวไปเห็นบ้างหรือไม่ หัวเล็กส่ายไปมาอย่างรวดเร็ว ข้าไม่รู้ บางทีมันอาจหนีไปเที่ยวก็ได้ เพราะเดี๋ยวนี้มันแข็งแกร่งจะตาย ไหนเลยจะมาขลุกอยู่กับเจ้า แต่ไม่ต้องห่วงนะ จะอย่างไรเจ้าก็ถือเป็นนายของมัน จะใช้เมื่อไหร่ก็ค่อยเรียกให้กลับมา ปิงปิงพยักหน้ารับรู้ ไม่ได้คิดอะไรมาก พาเสี่ยวไปก้าวออกจากห้อง ตรงไปยังเรือนพักของศิษย์หุบเขาฟ้าร่วง ชุยชุยไม่เพียงเก่งเรื่องคำนวณและค่ายกล ยังเก่งเรื่องสมุนไพร เพราะความจำของนางเป็นเลิศ นางจึงจำได้ทุกอย่าง เพียงเห็นผ่านตาแค่ครั้งเดียว ทำให้เวลานี้อาการของหงซานเริ่มดีขึ้นบ้างแล้ว เพราะได้ความรู้เกี่ยวกับการใช้สมุนไพรของชุยชุย ในตอนที่ปิงปิงมาถึง หงซานก็รู้สึกตัวพอดี แต่ดูเหมือนว่าจะมีคนไม่พอใจ ใครพาเจ้าคนผู้นี้มาที่นี่ และก็ไม่ใช่ใคร เพราะเสียงนี้มีเพียงปิงปิงที่ได้ยิน ไม่เอาหน้าเสียวไป ศิษย์พี่หงซาน ความจริงก็หาได้เลวร้าย ปล่อยเขาไปเถิด เฮ้อ ข้าไม่ชอบขี้หน้ามัน เจ้าตัวเล็กเตะเท้าไปมาบนบ่าของปิงปิงอย่างไม่ค่อยพอใจเท่าใดนัก นึกอยากจะสะบัดมือให้หงซานเหมือนที่ทำกับเสี่ยวเฮ้ย ยิ่งมองก็ยิ่งรู้สึกไม่ถูกชะตา ส่วนปิงปิงนอกจากจะไม่รู้สึกตนเองถูกหึงหวงแล้ว ยังนั่งลงข้างเตียงหน้าตาเฉย ซ้ำยังยิ้มให้ชายหนุ่มที่นอนอยู่บนเตียงอีกด้วย ศิษย์พี่ เกิดอะไรขึ้นกับท่านหรือ เหตุใดถึงบาดเจ็บ พอได้ยินคำถามของปิงปิง รอยยิ้มของหงซานถึงกับจางลง ดวงตาหลุบลงต่ำ ไม่กล้าเอ่ยความจริงออกมา จนกระทั่ง ชุยชุย ปีเสียง และม่านตี้เดินเข้ามา ปิงปิงถึงได้รู้ความจริงทุกอย่างจากปากของปี้เสียง ศิษย์น้องอี้ จากนี้พวกเราจะทำอย่างไรต่อไป ข้าถามศิษย์น้องทุกคนแล้ว แต่ละคนแทบจะไม่มีบ้านให้กลับ ศิษย์พี่ จากนี้เรียกข้าว่าปิงปิงเถิด ข้าไม่ใช่คนตระกูลกุยอีกต่อไปแล้ว และไม่อยากใช้นามอี้ถิงด้วย อีกอย่างก็เพื่อความปลอดภัยของข้า ท่านคงรู้แล้วกระมัง ปี้เสียงพยักหน้าด้วยความเข้าใจ ได้ เรื่องนี้ข้าจะไปกำชับทุกคนอย่างแน่นหนา ศิษย์น้องปิงไม่ต้องห่วง ขอบคุณศิษย์พี่ ส่วนเรื่องศิษย์ที่เหลือ ไม่ใช่ว่าเวลานี้สำนักถือคุณถูกส่งต่อให้ศิษย์พี่หงซานหรอกหรือ เมื่อครู่ท่านเพิ่งบอกข้าเอง ใช่แล้ว ข้าเกือบลืมไป ปีเสียงหยิบกล่องพร้อมกุญแจมาส่งให้หงซาน ศิษย์พี่หงซาน ท่านอาวุโสจากหอตำราฝากกล่องนี้มาให้ท่าน ทั้งยังกำชับให้ท่านก่อตั้งสำนักขึ้นมาใหม่ หงซานได้ยินถึงกับตะลึงไปพักใหญ่ กว่าจะยื่นมือมารับกล่องไปเปิดออกดู ก่อนจะค่อยๆส่งจิตเข้าไปสำรวจภายในที่เป็นห้องมิติ ข้างในมีทั้งตำรายุทธ ตำราเวท และอาวุธ รวมถึงสมบัติระดับสูงมากมาย แต่ที่น่าสนใจที่สุด คือหยกสีเขียวที่ลอยอยู่กลางห้อง ตอนที่หงซานลืมตา หยกชิ้นนั้นก็ปรากฏอยู่บนมือ ปิงปิงได้ยินเสียงของเสี่ยวไปดังขึ้นในหัวทันทีที่เห็น ที่แท้ก็อยู่นี่เอง หยกหมื่นปีที่เจ้าพวกนั้นตามหา ศิษย์พี่ นั่นคืออะไรหรือ ปีเสียงและทุกคนในห้องต่างมองไปยังแผ่นหยกบนฝ่ามือของหงซานเป็นตาเดียว มีเพียงปิงปิงเท่านั้นที่รู้ว่ามันคืออะไร ที่แท้ ผู้อาวุโสที่ดูแลหอตำรามองนางคราวก่อนด้วยสายตาเช่นนั้น ก็พอรู้เรื่องการตายของเซียนกุยบิดาของอี้ถิงเป็นอย่างดี หรือไม่แน่อาจมีส่วนรู้เห็น แต่ก็ช่างเถิด ในเมื่อนางไม่ใช่อี้ถิง ย่อมไม่ได้มีความผูกพันกับเซียนกุยและภรรยา นั่นคือหยกหมื่นปี ศิษย์พี่คงรู้ว่าควรจะทำอย่างไรกระมัง ทุกคนที่ได้ยินคำพูดของปิงปิง ต่างพากันตกใจ มีเพียงม่านตี้เท่านั้นที่ไม่รู้เรื่องรู้ราว เดือดร้อนต้องให้ปี้เสียงอธิบายกันยกใหญ่ ในหยกชิ้นนี้ ว่ากันว่ามีทักษะลับเฉพาะที่สามารถบ่มเพาะถึงขั้นเสียงได้อย่างรวดเร็ว หรือแม้แต่ก้าวขึ้นขั้นเทพ แต่ข้าได้ยินว่ามันเป็นแค่คำร่ำลือไม่ได้มีอยู่จริง มีจริง แล้วนี่คงเป็นความตั้งใจของผู้อาวุโส ที่ต้องการให้ศิษย์พี่หงซานฝึกวิชาในหยกนี้ เพื่อจะได้ก่อตั้งสำนักขึ้นมาใหม่ ปิงปิงมองหยกราวกับเป็นของไร้ค่า เพราะมันทำให้นางเกือบตาย พอนึกถึงเรื่องนี้ขึ้นมา ปิงปิงก็คิดได้ว่าจะต้องไปหลังเขาจึงรีบเอ่ยตัดบท ศิษย์ของหุบเขาฟ้าร่วง แท้จริงไม่ได้เป็นคนไร้ค่า เพียงแต่ถูกกีดกันจากฐานะ ศิษย์พี่หงซานจากนี้ ข้าขอฝากพวกเขาด้วย ข้า หงซานที่ยังไม่หายตกตะลึงจากทุกเรื่องที่เพิ่งรับรู้ ถึงกับเอ่ยวาจาไม่ออก ได้แต่นั่งนิ่งมองหน้าปิงปิงอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งปี้เสียงและม่านตี้คุกเข่าคารวะถึงได้รู้สึกตัว ปี้เสียง ศิษย์หุบเขาฟ้าร่วง คารวะท่านเจ้าสำนัก ม่านตี้ ศิษย์หุบเขาฟ้าร่วง คารวะท่านเจ้าสำนัก พวกเจ้าลุกขึ้นก่อน ข้ายังไม่แน่ว่า ศิษย์พี่อย่าปฏิเสธเลย เชื่อข้า ท่านเหมาะกับตำแหน่งนี้ที่สุด แล้วอีกอย่าง อีกไม่นาน ข้าก็ต้องจากไป ข้าขอฝากพวกเขาไว้กับท่าน รวมถึงสาวใช้ของข้าด้วย รบกวนท่านช่วยฝึกฝนนางที ข้ารับรองนางจะกลายเป็นเด็กสาวที่เก่งกาจได้แน่นอน คุณหนูจะไปไหนเจ้าคะ ใช่ อาอี้ เออ อาปิง เจ้าจะไปไหน จริงด้วยศิษย์น้องปิง หากข้าอยู่ที่นี่ สักวันพวกที่ตามหาหยกชิ้นนี้ก็จะมาหาข้า และหากรู้ว่ามันอยู่ที่ศิษย์พี่หงซาน ทุกคนก็จะเป็นอันตราย แต่หากข้าจากไป พวกเขาก็จะมุ่งเป้ามาที่ข้า ปิงปิงเอ่ยออกมาอย่างเด็ดเดี่ยว และไม่รอให้ใครได้คัดค้าน ก็เอ่ยต่อทันที พวกเจ้าไม่ต้องห่วง ข้าต้องการกองกำลังที่แข็งแกร่ง เพราะฉะนั้นข้าไม่ได้ทำเช่นนี้ เพื่อให้ทุกคนได้อยู่อย่างสบาย แต่พวกเจ้าต้องตั้งใจฝึกฝน เพื่อเป็นกองกำลังของข้าในวันข้างหน้า เข้าใจหรือไม่ แต่ตอนนี้ข้ามีบางเรื่องต้องรีบไปจัดการขอตัวก่อน ปิงปิงเอ่ยจบก็สาวเท้าออกจากห้อง เวลานี้ในใจของเด็กสาวลอยไปอยู่หลังเขา ความรู้สึกเจ็บปวดยามถูกแส้ฟาดหวนกลับเข้ามาอีกครั้ง เสี่ยวไป พวกเราไปหลังเขากันเถิด ไปสิ จุดที่ปิงปิงจะไป นับว่าอยู่อีกฟากของเมือง ถึงแม้จะไม่มีกระบี่บิน แต่แค่ทักษะท่าเท้าที่เสี่ยวไปสอนไว้ ปิงปิงก็เคลื่อนไหวไม่ต่างกับเงา เพียงไม่นานก็ถึงจุดหมาย เท้ายังไม่ทันเหยียบพื้นอย่างมั่นคง ปิงปิงก็ได้ยินเสียงกรีดร้องด้วยความทรมานดังก้องไปทั้งป่า เป็นอย่างที่เสี่ยวไปบอก คนพวกนี้ยังไม่ตาย แต่ปิงปิงเห็นแล้ว รู้สึกว่าตายเสียยังดีกว่า เพราะร่างคนทั้งสามเวลานี้ มีแต่รูเต็มไปหมด เลือดไหลจนกลายเป็นแอ่งน้ำ กระทั่งดวงตา ปาก จมูก ยังมีแมลงสีดำตัวเล็ก วิ่งเข้าวิ่งออก แลดูน่าเกลียดน่ากลัวไม่น้อย อีกนานหรือไม่กว่าพวกมันจะตาย นานเท่าที่เจ้าต้องการ ดี ข้าอยากให้พวกมันอยู่ให้นานที่สุด เท่าที่จะมากได้ เฉิงชิวหรี่ตาลงอย่างชั่วร้าย ยิ่งนานวันยิ่งถูกใจในตัวปิงปิงเพิ่มมากขึ้น ต้องอย่างนี้สิ ถึงเหมาะที่จะเป็นสตรีของข้า เฉิงชิวคิดในใจอย่างภาคภูมิ หลังจากที่ได้แก้แค้น ปิงปิงก็รู้สึกอารมณ์ดีขึ้นเป็นกอง เสี่ยวไป เจ้าเคยบอกว่าข้าไม่เหมาะที่จะอยู่ในดินแดนเล็กๆแห่งนี้ เวลานี้ข้าพร้อมจะเดินทางแล้ว เจ้าทำถูกแล้วปิงเอ๋อ ที่นี่ไม่เหมาะกับเจ้า เจ้าจะต้องเดินทางไปยังดินแดนชั้นสูงที่มีพลังหนาแน่นมากกว่านี้ ฝึกฝนตนเองให้หนัก เพราะผู้ที่อ่อนแอมักถูกรังแก ข้าเข้าใจแล้ว ไปเถิดเสี่ยวไป พวกเรากลับไปเตรียมตัวออกเดินทางกันเถิด ปิงปิงลองเรียกหาเสี่ยวเฮ้ยผ่านจิต แค่ไม่ถึงอึดใจ เสี่ยวเฮ้ยก็มาปรากฏอยู่เบื้องหน้า ครั้งแรกที่เห็น ปิงปิงจำกระบี่ของตัวเองแทบไม่ได้ เพราะความงดงามของมันไม่ธรรมดาเลย เจ้าเรียกเจ้านี่กลับมาหรือ ก็พวกเราจะเดินทาง ข้าก็ต้องเรียกเขากลับมาสิ เจ้าตัวเล็กหรี่ตามองกระบี่ที่รออยู่เบื้องหน้าด้วยสายตาข่มขู่ คาดว่า หากมันเป็นสุนัขคงได้คำรามใส่ไปแล้ว เสี่ยวเฮ้ยได้แต่ทำใจ นึกเสียใจว่าตนเองไม่ควรปรากฏร่างให้จอมมารขี้หึงผู้นี้เห็นเลยจริงๆ จบภาคแรก